ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
Dahulu
ในหุบเขาที่งดงามแสนไกล
suatu desa kecil
มีชายหนุ่มสองคน
sahabat
ชื่อปาโปและบรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่หมู่บ้านแห่งนี้
terkaya di desa.
พวกเขาอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นและพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
Kaya
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่เสมอ พวกเขาไม่กลัวกับการทำงานหนัก
mereka kerja keras
และพวกเขาทั้งคู่ก็เฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย
masih kesempatan
มองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริง
mereka. Tanpa putus asa,
พวกเขา มักจะพูดคุยกันถึงวิธีที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
dan mencoba mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง
pun datang, desa
มีผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง
dan lebih banyak.
ได้ตัดสินใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ทำงานชิ้นหนึ่ง
Kepala desa mempekerjakan M
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ
untuk
โดยการนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอยประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
kita di gunung di desa. Mereka
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่พวกเขาสามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบรูโน่ตกลงรับงานที่ว่ามาทำอย่างกระตือรือร้น
Kesempatan yang Embro
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
akan pekerjaan
พวกเขาจะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้ที่หมู่บ้าน
sejak
ทั้งสองทำงานหนัก
sore
โดยการหาบน้ำไปกลับเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น และในทุกๆเย็น
mereka pun
พวกเขาทั้งคู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้รับค่าจ้างในวันนั้นๆ
mereka hari itu. M
บรูโน่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับงานที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
punya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจมากว่าโดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
cita-citanya. Bahkan
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นหากเขาได้ใช้ถังหาบน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
Embro yakin
เขายังเชื่ออีกว่าโดยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี้เอง
lama lagi ia
อีกไม่นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
idamkan.
แต่ในขณะเดียวกันปาโปนกลับไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
Dengan cara
ในทุกวันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
ia mencari
เขากำลังมองหาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้มากขึ้น
suatu
แล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
gagasan. Ia berniat
ปาโปนจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณที่หมู่บ้านและด้วยท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาสู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับอย่างที่ผ่านมา เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน
Dengan
ปาโปนได้แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและได้ขอให้บรูโน่ทำงานร่วมกับเขาในการที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับคิดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะหาเงินได้อย่างรวดเร็ว
Pembro
ด้วยเหตุนี้เองบรูโน่จึงใช้ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้นในการที่จะหาบน้ำไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าเที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
banyak air ke desanya.
บรูโน่แน่ใจว่าโดยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลยและมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานในการสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลายปีกว่าที่ท่อส่งน้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกๆวันเขายังคงไปทำงานวันแล้ววันเล่าและเขาก็ยังหาบน้ำเหมือนดังเช่นเมื่อก่อน
Seperti biasa, tetapi
ในระหว่างนี้นี่เองที่รายได้ของบรูโน่ได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าบรูโน่ได้ซื้อบ้านและซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่เขาได้หวังไว้
yang lebih besar.
วิถีชีวิตของบรูโน่เปลี่ยนไป
Mulai berubah. Ia
ในตอนนี้บรูโน่ได้ใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้
Ember.
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มที่จะงุ้มงอ นั่นเกิดจากสาเหตุที่เขาหาบถังน้ำอย่างหนักทุกวันทุกวัน หน้าตาของเขาดูเหี่ยวย่นและร่างกายของเขาอ่อนล้าลง อีกไม่ช้าบรูโน่จะเริ่มหาบน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลงและน้อยลง เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำอย่างหนัก ไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปีที่สอง
Pipanya.
ท้ายที่สุดปาโปนก็ได้สร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จเสร็จสิ้น เขาไม่ต้องหาบน้ำเพื่อขนน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่ที่หมู่บ้านอีกต่อไป ในตอนนี้ปาโปนได้เงินมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆ และด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เขามีรายได้ที่มากขึ้น
Ataupun saat
ปาโปนมีความสุขและภาคภูมิใจกับความคิด การยืนหยัดและการทำงานหนักของเขาเป็นอย่างยิ่ง
mengalir.
ในตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา
Setelah menceritakan
เรื่องราวของบรูโน่และปาโปนสามารถที่จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของพวกเรา
kerja
งานหาบน้ำที่พวกเขาทำก็เป็นเช่นเดียวกับงานประจำที่คนส่วนใหญ่ทำเพื่อให้ได้เงินมาบรูโน่หาบน้ำไปกลับ
mengisi
เพื่อที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำไปสู่หมู่บ้านเพื่อที่จะแลกกับเงิน
dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้บรูโน่จะต้องเพิ่มการหาบน้ำไปกลับให้มากเที่ยวยิ่งขึ้น
Cara lebih
หรือไม่ก็ต้องใช้ขนาดของถังให้ใบใหญ่ขึ้น
memperbesar ukuran. Dalam
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริงเพื่อการเพิ่มรายได้ของเราเราต้องทำงานหนักขึ้นเช่นการทำงานล่วงเวลาหรือการหางานที่สองมาทำ
lembur atau mungkin mendapatkan pekerjaan tambahan. Kita
เราใช้วิธีเพิ่มขนาดของถังของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้นซึ่งบ่อยครั้งที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำเราส่วนใหญ่ใช้เวลาเพื่อแลกเงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ทำเราต่างก็รู้ดีว่า
kita pun
ทุกคนต่างก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียมกันและมันเป็นไปไม่ได้เลยครับในการที่เราจะนำเวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว ช่วงที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆและเมื่อเป็นเช่นนั้นรายได้ของเราก็จะหยุดลง
sama sekali.
ทีนี้เราลองมาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำ
Tipo
ด้วยความชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำปาโปนรู้ว่าด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อเข้ามา รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน ปาโปนรู้ว่าสักวันหนึ่งปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อไป
Uang.
หลังจากที่เขาสร้างท่อส่งน้ำเสร็จปาโปนก็สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย
Kita
แล้วคุณล่ะครับ คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
Penghasilan.
หรือคุณต้องการเป็นเหมือนกับปาโปนผู้ที่สร้างและคงไว้ซึ่งท่อส่งน้ำที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย หากคุณสนใจในแนวความคิดเรื่องการสร้างท่อส่งน้ำของคุณเอง กรุณาติดต่อกับคนที่มอบ วี ซี ดี การนำเสนอแนวคิดนี้ให้กับคุณ คุณสามารถที่จะเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองได้ตั้งแต่วันนี้ สวัสดีครับ